ท่าพิเศษเจ้าทีเล็กตำรวจเฮ้ยโอ้ยโล่ตำรวจป้องกันอืมนี่ taser ปืนกลโอ้ยแปลงร่างอย่า พึ่งโอ้ยชิ้นส่วนล้ำสมัยเปลี่ยนร่างเจ้าคิงคองอย่าโอ้ยหยุดโอ้ยลูกหินยักษ์เอาละครับวันนี้โก้อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Dino Robot Infinity ประกอบจักรกลไดโนเสาร์ต่อสู้กันในตอนที่ สี่ กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วเราก็ได้เห็นการประกอบร่างเจ้าไตรเซราทอปที่เป็นสายนักดับเพลิงแล้วก็เจ้าเสือเขี้ยวดาบปืน sniper สุดเท่ไปแล้วนะไตรเซราทอปเน้นใช้น้ำแล้วก็ใช้การกระแทกพุ่งชนส่วนเจ้าเสือเขี้ยวดาบจะเน้นการยิงปืนแล้วก็เน้นความว่องไวในการกำจัดคู่ต่อสู้สำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการประกอบทีเล็กตำรวจและก็เจ้ากอริลล่าสุดแข็งแกร่งเดี๋ยวมาดูกันว่าสองตัวนี้จะมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ขนาดไหนกันนะพร้อมที่จะรับชมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะการประกอบร่างครับผมนี่ตอนนี้ก็โอ้โหเจ้าคิงคองกับเจ้าไทรันโบดับเบิลคอปเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มจากเจ้าทีเล็กตำรวจกันก่อนเลยนะแกะกล่องเลยเพื่อนโอ้โห ดูตัวสิเราจะเริ่มประกอบจาก ดวงตากันก่อนเพื่อน ต่อไปก็บริเวณตรงคอครับผมนี่กรามล่างแล้วก็ส่วนหัวโหนก นี่เขี้ยวของมันแล้วก็ชิ้นส่วนขนาดใหญ่อันนี้เขียนว่าทีเล็กโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนชิ้นส่วนรถตำรวจกันอีกแล้วนะอืมประกอบกระจกรถกันก่อนแล้วก็ตัวถังรถอืมเหมือนเป็นประตูนี่ล้อหน้าล้อหลังอันนี้นี่ด้านบนแล้วก็ส่วนที่เป็นเหมือนซุ้มล้อ ต่อไปก็บริเวณตรงคอครับผมอันนี้ข้อต่อเอ้ยแล้วก็โพลิสอ่าตำรวจนี่อีกล้อหนึ่งอุ้ยได้เวลาการประกอบส่วนที่เป็นเหมือนปืนของเจ้านี่แล้วนะอืมต้องเริ่มจากนี่ตรงฐานปืนกันก่อนเพื่อนแล้วก็โอ้โหเบลเลอร์เทอร์นี่เป็นฐานอีกอันหนึ่งต่อไปก็โอ้โห ต้องใช้แบบว่าชิ้นส่วนด้านหน้าคอยพยุงกันด้วยนะปากกระบอกปืนนะผมแม่อาจจะเป็นปืนพลังงานอะไรสักอย่างเอาละกระจกหลังแล้วก็ police อีกชิ้นหนึ่ง อุ้ยด้านบนมีไซเรนตำรวจเอาละไอพ่นนี่จุดระบายความร้อนอืมตัวฐานนะผมที่ปิดให้ความเรียบร้อยไซเรนเอ้ยต่อไปเป็นมือของเจ้าทีเล็กอ่าเราจะเริ่มอันนี้ก่อนดีกว่าแขนของมันแล้วก็อือข้อศอกครับผมกรงเล็บนี่เสริมเล็บพิเศษต่อไปก็ส่วนของขาหูเบลเลอร์เทอร์ท่าทางจะมีความมั่นคงสูงนี่ปิดให้เรียบร้อยแล้วก็หน้าแข้งเอาละตอนนี้ก็ข้อต่อกรงเล็บขา ส่วนหางแล้วก็น่าจะสิ้นสุดนี่เป็นฐานนะผมเออเรียบร้อยเจ้าทีเล็กตำรวจมาแล้วจ้าโอ้โห ผู้ผดุงความยุติธรรมดูการวิ่งของเจ้านี่หน่อยสิเออรู้สึกว่าจะวิ่งช้าเล็กน้อยเพราะว่าเจ้าทีเล็กตำรวจนี่มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่โตโอ้มีเกราะคอนี่ป้องกันการกัดอาวุธจะเป็นยังไงเอ่ยการโจมตีที่หนึ่งโอ้พลังกรามทีเล็กตำรวจงับงับอืมพลังโจมตีที่สองเฮ้ยคำรามครับผมอุ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเป็นการจับกุมอย่างนั้นเหรอ อือหือมีลูกกรงด้วย <laughs> สมกับเป็นตำรวจจริงๆพลังที่สามเฮ้ยปืนลำแสงโอ้โหปืนกลลำแสงเลเซอร์นี่จิ้ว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 โอ้โห ต่อไปเป็นท่าพิเศษกันแล้วนะท่าพิเศษเจ้าทีเล็กตำรวจเฮ้ยโอ้ยโล่ตำรวจป้องกันอย่าโอ้โหป้องกันไปพร้อมกับ ยิงไปด้วยท่าไม้ตายทีเล็กตำรวจครับผมนี่โอ้โหโล่กระแทกเออโล่ทุบเหวี่ยงใส่แล้วการป้องกันธรรมดานี่จะเป็นยังไงนะเฮ้ยอย่า เออโล่มาเลย มีโล่แบบนี้นี่ตัวไหนก็ยิงไม่เข้าการพุ่งนี่โอ้โหจะเร็วก็เร็วได้ครับผมต่อไปเป็นการกระโดดโอ้ มีสปริงขาที่ยอดเยี่ยมเดี๋ยวเราก็ไปลองใช้ต่อสู้กันเลยนะโอ้เจอกับเจ้าไดโนเสาร์วายร้ายครับผมไม่มีชื่อซะด้วยอุ้ยยิงปืนมาแต่ไกลอ่าทีเล็กตำรวจผู้ผดุงความยุติธรรมออกกรรไกรไปก่อนเพื่อนเจ้านี่ออกกระดาษเฮ้ยเข้าไปโอ้โห เขาเรียกว่าสแลม <laughs> พละกำลังนี่สู้ไม่ได้นะดูจากขนาดลำตัวอ่าออกค้อนไปก่อนเพื่อนส่วนเจ้านี่กรรไกรอย่างนั้นล่ะอืมนี่ taser ปืนกลโอ้ยช็อตก่อนที่จะยิงมีพลังปืน taser ยิงกระแสไฟฟ้าหยุดยั้งกันด้วยนะกระดาษกันหน่อยสิอย่าแล้วก็เจอกรรไกรเฮ้ยแพ้ทางครับผมอุ้ยเต็มหน้าอุ้ย เฮ้ยโดนพุ่งชนมันใช้แบบว่าปืนหมากฝรั่งขี้โกงกรรไกรดูสิคราวนี้เฮ้ยชนะได้ครับผมมานี่เอาโล่กันก่อนกระแทกทุบทุบชนชนนี่กระบองตำรวจฟาดถีบเออจับเข้ากรงขังเรียบร้อยอือหือสมกับเป็นตำรวจสุดเท่จริงๆเลยนะไม่ผิดหวังจริงๆเจ้าตัวนี้แม่ทั้งความเท่ความเก่งร่างแปลงร่างของเจ้าตัวนี้แม่จะเป็นยังไงเออหูยเฮ้ยเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะส่วน skin ก็เหมือนจะไม่มีเหมือนเดิมอืมการรวมร่างไม่มีเปลี่ยนร่างเจ้าทีเล็กตำรวจเป็นร่างพิเศษใส่ไป มาปิดเครื่องครับผมทีเล็กตำรวจแปลงร่างอย่า พึ่งโอ้ยชิ้นส่วนล้ำสมัยเฮ้ยบินได้ คราวนี้นี่ไล่ล่าทางอากาศท่าโจมตีที่หนึ่งอย่าโอ้โหลำแสงแม่ไอร้อนสูงเจ้าเจ้าท่าที่สองหน่อยสิอย่าเฮ้ย กระแทกด้วยความรุนแรงเครื่องยนต์นี่พลังงานยอดเยี่ยมเออท่าที่สามหน่อยสินี่โอ้โหปืนเลเซอร์ที่ประสิทธิภาพเผาโอ้โหถนนได้ด้วยท่าที่สี่ท่าพิเศษอย่าโอ้ยคลื่นหืมกระแทกโคตรแรงเลยเพื่อนตัวไหนมาขวางนี่หืมปลิวให้หมดไม้ตายทีเล็กตำรวจพิเศษอย่าบินฟิวฟิว เฮ้ยกระแทกอีกแล้วก็ยิงพลังโล่นี่น่าจะไม่ธรรมดานะมาโล่ตำรวจโอ้โหเป็นแสงสกัดกั้น ส่วนท่าพุ่งนี่อาจจะเร็วสุดๆไปเลยก็ได้ท่าพุ่งฟืด กระโดดหน่อยสิ โอ้โหบินขึ้นได้เลย <laughs> แม่เป็นอะไรที่สุดเท่ครับผมนี่คำรามให้ดูสำหรับเจ้าตำรวจทีเล็กก็อุ้ยหลายๆคนนี่ไม่คิดเลยใช่ไหมว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะตัวต่อไปเป็น Ancient King Kong เจ้า King Kong แบบโบราณนะครับผมตัวใหญ่ยักษ์อืมโคตรเท่แน่นอนมาเลยจ้า ประกอบชิ้นส่วนเจ้าคิงคองเริ่มจากตรงแขนของเจ้านี่ก่อนมีแขนขนาดใหญ่บ่งบอกถึงพละกำลังประกอบแขนเจ้าคิงคองอ่าแล้วก็ฝ่ามือครับผมมีหนามกันด้วยโอ้โหชิ้นเบลเลอร์เทอร์ลำตัวนี่หืมประกอบมาเป็นชิ้นใหญ่เฮ้ยโคตรใหญ่เลยเพื่อนไป แล้วก็ส่วนที่เป็นเหมือนตัวเพิ่มพลังใส่เข้าไปสิอ๋อต่อไปนี่เป็นส่วนทั้งขาแล้วก็ทั้งหัวเลยนะกรามล่างเจ้าคิงคอง นี่ส่วนหัวครับผมโอ้ยต้นขาของมันข้อต่อตรงขาครับผมฝ่าเท้าประกอบปืนเป็นอันเสร็จสิ้นยังไม่จบยังไม่จบ มีเกราะกันด้วยเนี่ยผมแล้วก็มีโซ่โอ้โหอย่างกับนักโทษเลยนะอืมดูสิโอ้มาแล้วจ้าเจ้า คิงคองโบราณอยู่ในป่าแบบนี้ครับผมนี่ดูการเดินที่แสนจะดุดันของเจ้านี่ลองดูท่าโจมตีที่หนึ่งหน่อยสิอย่าโอ้โห หมัดคิงคอง นี่พลังที่สองทุบพื้นโอ้โห เกิดขึ้นกระแทกขึ้นท่าที่สามอุ้ยกระโดดทุบไอพ่นติดหลังนี่ช่วยเสริมการกระโดดครับผมสมกับเป็นเจ้าลิงไม่กระโดดในป่านี่เป็นสิ่งจำเป็นใช่ไหมท่าพิเศษเจ้าคิงคอง ยาอุ้ยหยิบก้อนหินมาฟาดเฮ้ย ควักขึ้นมาทุบไม้ตายเจ้าคิงคอง เฮ้ยโอ้โห กระโดดใส่แล้วก็ต่อยไปทีหนึ่งเดี๋ยวผมพุ่งเหยียบอืมหมัดซ้ายการป้องกันนี่จะเป็นยังไงนะเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อการป้องกันคือการตั้งรับแบบนี้มีก้อนหินใหญ่ยักษ์แม่มาแบบนี้ก็ยังสามารถรับได้ถ้าพุ่งเจ้าคิงคอง เฮ้ยโอ้โหกระโดดแต่คราวนี้ไม่ทุบ <laughs> แล้วถ้ากระโดดธรรมดาล่ะอืมธรรมดาก็โดดได้เหมือนกันเราไปต่อสู้กันเลยนะเพื่อนโอ้ยต่อสู้กับเจ้าเสือเขี้ยวดาบคู่ต่อสู้คุ้นๆนี่เสือเขี้ยวดาบปะทะเจ้าคิงคองเฮ้ยคุ้นๆนะเนี่ยเอากระดาษไปก่อนเออเข้าไปจัดการทุบ นี่เวียงกลับอุ้ยเหมือนเป็นตอนที่เราใช้เจ้าเสือเขี้ยวดาบสู้กับคิงคองเลยนะอ่าคราวนี้ออกค้อนนะผมอืมเราจะปิดฉากมัน เฮ้ยทุบมาเวียงตึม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  <laughs> แม่แต่ว่าถ้าปิดฉากของเจ้าตัวนี้เรายังไม่เคยเห็นนะออกกระดาษละกันเพื่อนนี่ออกค้อนเจ้าคิงคองเฮ้ยจับเวียงอุ้ยต่อยกลางอากาศทุบทุบเอ้ยเอ้ยทุบไม่เลี้ยงครับผมว้าว เหลือแต่เศษซากแม่ศพไม่สวยไม่ต้องเห็นก็ได้นะท่าทางจะเละเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูร่างพิเศษของเจ้าตัวนี้กันเถอะแม่ร่างพิเศษมีอยู่แล้วโอ้โห skin ไม่มีเหมือนเดิมรวมร่างก็ไม่ได้คิดว่าจะมีนะเปลี่ยนร่างเจ้าคิงคองสีแดงครับผมเท่สุดๆแน่นอนเปลี่ยนร่างเจ้าคิงคองอย่าโอ้โห กลายเป็นร่างสีแดงยืนขึ้นดูสิเพื่อนคราวนี้นี่ยืนสองขาแม่ดูมีพละกำลังที่มากขึ้นนะทั้งกำลังแขนกำลังขาอืมเหมือนเป็นเส้นเลือดพลังงานสูงท่าโจมตีที่หนึ่งนี่พลังหมัดซ้ายยืนต่อย <laughs> ท่าที่สองเฮ้ยทุบพื้นอุ้ยเฮ้ยหินกระจายเลยเพื่อนท่าที่สามเฮ้ยกระโดดทุบพื้นถีบอีกอือ อุ้ยไม่ธรรมดานี่คอมโบสองท่าพิเศษเจ้าคิงคองแดงอย่าทุบพื้นหินถล่มเฮ้ย แม่บ้าพลังเหลือเกินเจ้าตัวนี้ไม้ตายเจ้าคิงคองแดงกระโดดถีบโอ้ยกระโดดขว้างก้อนหิน อุ้ยเดินมาสวยๆ <laughs> อืมยอมรับเลยว่าเจ้าตัวนี้นี่แม่ดูเถื่อนสุดๆการป้องกันละเพื่อนเอ้ยพลังหมัดเอ้ยหยุดโอ้โหลูกหินยักษ์การพุ่ง โอ้โหวิ่งโคตรไวนี่แหละ ชีวิตในป่าของฉัน <laughs> การกระโดด โอ้โหหายไปเลยลงทีนี่พื้นสะเทือนอยากจะเอาเจ้านี่ไปสู้อารีนาจริงๆโอ้ยดูมันคำรามสิถ้าเป็นเจ้าตัวเดิมจะคำรามแบบนี้นะแม่ดูน่ารักไปเลยเป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับการต่อสู้ในคราวนี้เรียกได้ว่าโอ้โห สุดเท่จริงๆเลยนะ ทั้งสองตัว ในคราวหน้านะครับผมเราก็จะมาใช้เจ้าปลาหมึกยักษ์โบราณ และก็เจ้าเบริออนเน็กซ์อะไรสักอย่างที่เป็นเหมือนไดโนเสาร์ปากยาวตัวนี้นะ ท่าทางจะไม่ธรรมดาทั้งสองตัว ใครที่อยากจะเห็นเจ้าสองตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะ เดี๋ยวจะรีบมาต่อให้ดูกัน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม